การรับสมัครรับเลือกตั้งนะครับในองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเขานะครับพร้อมที่จะกำหนดเลือกตั้งนะครับในวันที่ 22 ธันวาคม 2567 นี้ครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับได้มีการออกประกาศรับสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยประกาศของผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเรื่องให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี กรณีครับพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่น นอกจากครบวาระแล้วนะครับด้านนายการกตินันครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้ลาออกนะครับซึ่งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีอันเป็นเหตุครับทำให้พ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่นใดนอกจากการครบวาระตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาครับจึงต้องครับมีการดำเนินการจัดการเลือกตั้งภายใน 60 วันนับตั้งแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งนะครับตามมาตราที่ 11 ครับแห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 ครับ
ครับซึ่งอาศัยนะครับอำนาจตามความในมาตรา 12 ครับแห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 แล้วก็ข้อ 7 ครับของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นในปีพ.ศ. 2562 โดยความเห็นชอบครับของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีจึงประกาศครับให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีดังต่อไปนี้เริ่มจากอย่างแรกครับคือวันเลือกตั้งนะครับวันเลือกตั้งนะครับจะกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 22 เดือนธันวาคม ปี 2567 ส่วนระยะเวลาสมัครนะครับรับเลือกตั้งก็ตั้งแต่วันที่ 11 นะครับเดือนพฤศจิกายน 2567 จนไปถึงวันที่ 15 นะครับพฤศจิกายน 2567 เวลา 8:30 น.จนไปถึง 16:30 น.สุดท้ายครับสถานที่รับสมัครใครสนใจนะครับฟังให้ดีเลยคือห้องประชุมนะครับแสดงและจำหน่ายสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับถนนแจ้งสนิทตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับใครสนใจก็ไปสามารถสมัครกันได้นะครับ
ครับ